สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโฟ KR Smart Car ที่สาขาราชบุรีครับวันนี้ วันนี้ครับเรามีเป็น TOYOTA Vios ครับ หนึ่งจุด ห้า อี เกียร์ออโต้ครับ ปี สองพันสิบแปด เจนสุดท้ายก่อนเลิกผลิตครับ และคันนี้ครับผมมาในราคาครับสุดพิเศษเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท ตลอดอายุสัญญาครับผม คันนี้ครับนี่ก็ดีไซน์ทันสมัยอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นโฉมเจนสุดท้ายของ Vios แล้วนะครับผมนี่ไฟหน้าสวยๆครับ ตัดหมอกมีให้เรียบร้อยครับผม เลขไมล์คันนี้น่าจะแสนนิดๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนเลยมาครับ สำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์อะไรเอ่ย <laughs> เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ อันนี้ตัวใหม่ตัวสุดท้ายเลยก็ว่าได้ครับ Dual วี วี ที ไอ ฝาขาวนะครับ เดิมๆเลย อัตราเร่งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมครับ นี่รับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนครับผม ส่วนเรื่องของการรับประกันหลังการขายก็ มีให้เหมือนเดิมตลอดนะครับ อ่ะด้านข้างครับสีก็ได้เป็นสีบอลเดิมๆเลยนะครับผม ล้อแม็กเดิมจากศูนย์ครับนี่ยางดันลอบดอกหนาๆพร้อมใช้งานกันยาวๆครับ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกเรียบร้อย อันนี้ก็เดี๋ยววันรับรถนะครับ ก็จะมีการขัดล้างทำสปาให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะนี่ครับก็เป็นพวกชุดกระจกไฟฟ้าแล้วก็จะมีเป็นสีคล้ายๆเหมือนพวกสีโอรสพวกเนี้ยที่ว่าดีไซน์เพิ่มเข้ามา กระจกมองข้างก็ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ มีการลื่นไถลให้เรียบร้อย เบาะก็จะเป็นงานผ้ากำมะหยี่ นะครับ ตัดกับงานผ้าธรรมดาแล้วก็ดีไซน์ลวดลายเพิ่มเติมเข้ามา สวยทุกจุดอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายสักครู่หนึ่ง ฝาท้ายก็เปิดได้จากเอากุญแจมาไข นะ เอากุญแจมาไขหรือว่าเปิดได้จากด้านใน คันนี้ก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมด้านท้ายให้สองจุด ไฟท้ายตัวใหม่นะครับ ก็จะมีเป็น งานโครเมียมคาดกลางนะครับผมสามารถแยกชิ้นได้นะครับนี่ ฝาท้ายกว้างนะ มีล้อยางอะไร นี่ได้ล้อยางอะไรเรียบร้อยนะครับ โอเค อาจจะไม่ได้แบบละเอียดมากนะครับผม แค่จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันนะครับ อ่ะปิดไว้สนิท <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อนะครับผม นี่ครับ เอาแผ่นเพจก่อน นะครับ ว่าเป็นปี สองพันสิบแปด แท้หรือเปล่า สองพันสิบแปด นะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวดูตาม แผงประตูนะครับ นี่ สวยทุกจุดแน่นอนนะครับผม นี่หล่อๆพร้อมใช้งานนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็สวย ไม่มี ร่องรอยอะไรตรงไหนเลยนะครับ เป็นไงครับที่นั่งด้านหลัง สูงร้อยแปดสิบนั่งสบายเปล่า
บายครับ
โอเค นี่ตารถแล้วนี่ก็สคบเห็นได้นะครับ ราคาตามที่แจ้ง อ่ะ ก็เลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันกว่าโลถ่ายของเหลวจากที่ KR Smart Car ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เลขไมล์ก็สมเหตุสมผล แล้วก็นี่คอนโซลด้านหน้า ร่องรอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีพวกสมุดคู่มือต่างๆนะครับ รวมไปถึงใบเซอร์ การันตีการตรวจสภาพจากกู Inspection นี่มีเรียบร้อยนะครับผม โอเค แล้วก็คอนโซลกลางก็จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เสียบ ยู เอส บี ได้ เสียบสายแจ็คได้นะครับผม แล้วก็นี่ แอร์ปรับ manual โอ้เย็นมาก เกียร์ออโต้นะครับ ใช้งานง่าย มีโหมดไดเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองพวกเนี้ย แต่ว่ารถต้องพุ่งทะยานออกไปก่อนนะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเรื่องความปลอดภัยก็มีเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้า แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบน อ่ะ มีกระจกสองหน้าฝั่งคนขับ ส่วนฝั่งคนนั่งไม่มี มีรอยเจิมไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
อ่ะ สะอาดนะครับไร้ริ้วรอยการเจิม เป็นไงครับ
สวยครับ
แล้วนะ ด้านหน้าด้านหลังก็โอเคแหละนะครับ ถือว่าสมเหตุสมผลกับราคารถนะครับ แล้วก็คือมันเป็นรถแบรนด์หลัก ข้อดีของ Vios ก็คืออัตราเร่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมัน ที่สำคัญกับพวกค่าลงอะไรพวกเนี้ย ถูกมากๆเลยนะครับผม อ่ะ ฝากไว้ด้วยครับกับ Vios หนึ่งจุดห้า อี Gear Auto ปี สองพันสิบแปด ครับ เจนสุดท้ายก่อนเลิกผลิตครับ มาในราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม เรื่องของการรับประกันนะครับ แล้วก็ทุกชิ้นส่วนก็มีรับประกันให้ครับผม แล้วก็ซื้อสดนะครับผมก็ไม่บวกแวตเพิ่มซื้อผ่อนก็คือฟรีทุกค่าดำเนินการครับผม สนใจครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ KR Smart Car ทุกๆช่องทางได้เลยครับผมชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ